กลับมาชมข่าวกันในช่วงสุดท้ายนะคะ ไปดูสีสันของเด็กนักเรียนหลังจากที่ฝนตกค่ะ เด็กๆเขาก็จะมีกิจกรรมทำกัน โดยเด็กๆกลุ่มนี้ค่ะ ใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนไปหาส่อนปลาในคลองน้ำที่อยู่ข้างๆสนามบอลโรงเรียนค่ะ นี่นะคะคือสีสันของเด็กนักเรียนชั้นประถมค่ะ ประมาณป.4 ถึงป.6 ในโรงเรียนที่อำเภอบัวใหญ่รวมกัน 4 คนที่มาช่วยกันใช้อุปกรณ์หาจับปลาหรือที่เรียกกันว่าสอนปลาค่ะในริมสนามฟุตบอลที่มันมีแอ่งน้ำอยู่ โดยเด็กนักเรียนเนี่ยเขาก็เดินไล่จับปลาในคลองน้ำซึ่งหลังจากที่นำตะข่ายจับปลาขึ้นมาดูก็พบว่ามีปลาเล็กปลาน้อย พวกกุ้งปูนาแล้วเด็กๆก็นำมาแยกเพื่อที่จะใส่ถังนำกลับไปบ้าน ไปให้คุณพ่อคุณแม่ทำอาหารค่ะ ลดภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัว ซึ่งน้องอ้วนค่ะหนึ่งในเด็กนักเรียนที่มาจับปลาก็บอกว่า ในพื้นที่ฝนตกลงมาติดต่อกันหลายวันแล้วนะคะ ก็เลยทำให้มีน้ำไหลเข้ามาท่วมขังที่บริเวณสนามฟุตบอลของโรงเรียน แล้วก็กลายเป็นคลองน้ำขนาดเล็กจึงทำให้มีปลาชนิดต่างๆว่ายขึ้นมาอยู่บริเวณนี้เป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่จะเป็นปลาซิว แล้วก็มีกุ้งฝอยด้วยนะคะทำให้น้องๆจึงชวนกันนำตะข่ายมาหาส่อนปลา เพื่อที่จะนำไปให้คุณพ่อคุณแม่ทำอาหาร ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัว ซึ่งก็นับว่าเป็นสีสันของเด็กๆในช่วงชนบทหลังจากที่มีฝนตกลงมาในพื้นที่ต่อเนื่องค่ะ